ก็มาเยี่ยมผู้สูงอายุนะซึ่งเป็นก็
ต้องมา
มีแมสมีนั่นมีนี่มาให้
ลงไปไปไล่ของสำคัญมาก่อน
ผู้ว่าให้ไปถ่ายรูปให้มอบ เขาเขาเป็นยืนได้ก็ได้ ก็ทำคลิปไปตัดให้ไปติดเองเงี้ย
ประกอบได้ยังไง
จังหวัดเชียงรายโดยท่านผู้ว่าชลินทองสุขท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายผมนายอำเภอแม่สายท่านสาธารณสุขอำเภอแม่สายพร้อมด้วยของทางเทศบาลโรงพยาบาลแม่สายนะครับทีมมาเยี่ยมให้กำลังใจนะช่วงนี้มันกำลังใจส่วนส่วนห้องเนี่ย ใช่ไหม ครับ
อากาศปวดหัวห้องเนี่ย
อืม
เราต้องใส่แมสหน่อยนึงเนาะแต่ความนี้แล้วก็ทานไปกันนะมันจะบัทัดสถานการณ์ เนาะว่าไม่เกินสามสี่วันจะเสร็จเดี๋ยวผมจะเข้ามาให้คำแนะนำอีกทีว่า
เดี๋ยวต้องเปิดเดี๋ยวต้องเปิดมาติดครับ มีขั้นตอนอยู่
พร้อมด้วยสาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลแม่สายทางเทศมนตรีเวียงมันคำ นะครับท่านปลัดอาวุโสนะครับมามอบนะครับเครื่องฟอกอากาศแม้อุปกรณ์ในการป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ให้ทางโรงเรียนเทศบาลเวียงมันคำเชิญ
พี่น้องชาวแม่สายรวมทั้งเทศบาลตำบลเวียงคำครับขอบคุณมากครับ